สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สิพามาเก็บนี่เลยพี่น้อง ถั่วพูมากินกับป่นนะพี่น้อง กำลังเป็นหน่วยเลยพี่น้องเลย เป็นดอกก็มี ปุ่น เป็นหน่วยเป็นดอกปุ่น กำลังดอกออกดอกหลายเลยพี่น้อง มาพาไปเก็บพี่น้องมาเอาไปกินกับป่นเด้อ หน่วยหนึ่ง สองสามหน่วยสี่หน่วย มาชมถั่วพู พูนพี่น้อง มันอยู่สูงมันจะเอาได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย พูน อยู่สูง เอาไม้มาต่อยเอาล่ะพี่น้องเอ้ย นี่กำลังเป็นดอกก็มีพี่น้อง ดอกกำลังเป็นดอก หน่วย ดอกแค่ก็หลายเด้อพี่น้อง ดอกแค่ พูนอยู่สูงๆ เอาไม้มาต่อยเอาอยู่ น้ำสระก็เต็มพะลอเลยพี่น้อง ย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้องนั่น ย้อนแสงสักหน่อย ไปพี่น้องไป เก็บหมากถั่วพู นี่ก็บักกระเจี๊ยบกำลังเป็นดอกพี่น้อง กระเจี๊ยบขาว กระเจี๊ยบ กำลังเป็นดอก หมากลิ้นฟ้า กำลังเป็นดอกคือกัน ลิ้นฟ้าหรือเพกานั่นล่ะอันนั้นก็ดอกแค่ต้นดอกแค่ สูงท่วมหลังคาบ้านเลยพี่น้องพู้นสูงส่ำใดบ่ เสียวมันได้บ่ <laughs> มาพี่น้องเก็บเก็บ หน่วยส่ำนี้ล่ะแซ่บหน่วยใหญ่หลายมันบ่แซ่บ มันแข็ง ไปพี่น้องไปเก็บก่อน กระเจียวพี่น้องกระเจียว ก็เป็นดอกดอก มีอยู่ดอกหนึ่ง ลงไปกินแล้วเสาะหลายดอกอยู่ กระเจียวจ้ากำลังเป็นดอก กระเจียวบ้านๆกระเจียวว่ามันกระเจียวไอ้พันธุ์เขาเจ้าดอก กระเจียวธรรมดาเนี่ยล่ะพี่น้อง หญ้าก็หลายหลาย ปุ่นก็ปลูกไว้อยู่เป็นแถวอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้เอาหญ้าออกให้เขาปุ่น มีอยู่พี่น้อง แต่แต่มันไม่ดอกมันบ่มีดอกปุ่น ชมธรรมชาติไปก่อนนะคะ ท้องทุ่งนาเขียวขจี ชมท้องทุ่งนาไปก่อน พี่น้อง โอ้ผักเกษตรข่อย <laughs> แก่เบิดแล้วพี่น้อง ผักเกษตรแก่เบิดแล้ว น้ำเต็มสระ ฝนตกมากอะ พอมีน้ำใส่นา ข้าวบ่อนนี้บ่งามเด้พี่น้องบ่เคยงาม ลอกหน้าดินมันออกข้าวเลยบ่งาม หม้องมันงามพู้นติดถนนพี่น้อง หม้องติดถนนงามอยู่ พอได้อ้างคนบ่นะว่างามพะนะบัดยามมาทางพี้มันขี้ร้าย <laughs> ขี้ร้าย <laughs> บ่ทันได้กินข้าว แต่ว่าปลามีเด้พี่น้องปลามีอยู่ พอได้กิน มื้อเช้าก็ได้สองโตพอได้มาป่น เก็บผักไปกิน นี่ล่ะผักเราได้นี่ ถั่วพู ถั่วพลู กินกับป่น ไปพี่น้อง หาเลาะเบิ่งอั่น ยอดอั่นผักบุ้งกันนะมันมีบ่ ผักบุ้งนะจ๊ะโอ้ ภาพสั่นก็ ขอโทษขออภัยเด้อภาพมันสั่นมัน ข้อยบ่มีไม้กันสั่นพี่น้อง นี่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  สองยอดนี่ สองสามยอด หึปลา เสียงปลาบ่อน จำพอนะ เสียงปลาบ่อนเสียงปลาบ่อน อืมก็จะเอาผักบุ้งมันก็คือหกแต่ว่าสิลงไปก็ได้ บ่ลงไปดอกพี่น้อง มันหก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตกคันแท่หน้านี่บ่ไหวเลย กลิ้งกุลุนกุลุนลงไปบ่บ่คือเด็กน้อยกลิ้งเด้ผู้เฒ่าไปกลิ้ง <laughs> ผู้เฒ่ากลิ้งบ่คือเด็กน้อยกลิ้งนะ แล้วเนาะ คลิปนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผัก ผักไปกินกับป่นนั่นล่ะพี่น้อง ขอจบคลิปแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนั่นล่ะจ้า ฝากกดติดตามช่องให้เด้อจ้าเด้อ ช่องสำลีคนบ้านบ้านเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดแบบบ้านๆล่ะพี่น้องบ่มีหวือหวาฟูฟ้าคือเขาเจ้าดอก เฮ็ดได้ส่ำใดก็ไปส่ำนั้นล่ะพี่น้อง เรามีแรงส่ำนี้เราก็เฮ็ดไปส่ำนี้ล่ะเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กันได้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า